สวัสดีครับพี่ๆครับ ช่วงนี้นี่เรียกได้ว่าราหูอมพระอาทิตย์นะฮะไม่ร้อนหรือไงก็ไม่รู้นะครับ ก็เราเจอกระแสเครื่องในราคา 2,500 นะครับ คือ เรียนอย่างนี้ครับ เรียนตรงๆนะฮะ คุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ ก็คือทรัพย์ศิริจะไม่มีเครื่องในราคา 2,500 นะครับ 2,300 ก็ไม่มี 2,500 ก็ไม่มีนะครับ ทำไมเราถึงไม่มี ก็เพราะว่าเครื่องที่ร้านเราทำการ overhaul ใหม่ นะครับ ทำการ overhaul ใหม่โดยการแยกชิ้นส่วนทั้งหมด แล้วมาประกอบใหม่นะตัวไหนที่มันไม่ดีเราจะเปลี่ยนให้หมดเช่นลูกปืน ซีลข้อเหวี่ยงนะครับ หรือไม่ก็พวกประเภทสายน้ำมันกองในถังผ้าปั๊ม ลูกยางกดน้ำมัน คลัชนะครับ หัวเทียนนะครับ รวมไปถึงการ service ต่างๆยันอัดจระบีอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ขัดลูกสูบขยาย pot แหวนเหวินอันไหนที่ไม่ดีเราเปลี่ยนออกให้หมดนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ของแถมครบครัน มีประกันให้นะครับ ดูแลให้ระยะยาวนะครับทรัพย์ศิริจึงไม่มีราคาเครื่องราคานั้นนะครับ อันนี้ต้องกราบขออภัยอย่างสูงลิ่วเลย ถ้าในกรณีถ้าพี่ว่า ตรงนี้ไม่ต้องแคปให้ผมดูนะ ร้านนี้ขายเท่านี้เท่านี้ปล่อยเขาเขาขายเท่าไหร่เรื่องของเขาครับ ถ้าพี่ถูกใจพี่ซื้อได้เลย แค่นั้นเองนะครับ และมีหลายท่านที่ซื้อแล้วจากร้านไหนไม่รู้พยายามจะเอามาเปลี่ยน แลกตี turn ที่ร้านทางร้านแจ้งตรงนี้นะครับ ไม่รับนะฮะเพราะว่า เหตุผลก็คือเครื่องของเราเนี่ยเราจะรู้ว่าเราทำอะไรไปบ้าง แต่เครื่องจากข้างนอกเราไม่ทราบนะครับ ว่าเขาทำอะไรให้ท่านบ้างครับ ต้นทุนเราต่างกันนะครับ การรับประกันก็ต่างกันนะครับ เมื่อวันหนึ่งเขาขยับมา100 วัน เราจะขยับไปที่ 6 เดือน เขามา 6 เดือน ผมจะไปปีหนึ่งเขามาปีหนึ่งผมจะไป 2 ปี <laughs> เอาสิเอานะครับ เพราะว่าเรามั่นใจในสิ่งที่เราทำไป แล้วก็เราจะมีลูกค้าของเรานะครับ ลูกค้าของเราส่วนมาก 95% เขาจะไม่ได้ดูราคา หมายถึงว่าราคาเขาไม่ได้เกี่ยง แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไปขายในราคาเวอร์วังอลังการให้เขาขนาดนั้นนะครับ ไม่ใช่นะครับ ก็คือราคาท้องตลาดปกตินี่แหละ แต่เพียงแต่ว่า เขามั่นใจในการทำเครื่องของทางร้านนะครับ ทางร้านดูแลหลังการขายให้เขาได้ เขาจึงซื้อเป็นตัวที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 10 อะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดในกรณี ตรงนู้นร้านกอไก่ขอไข่ขาย 2,300 2,500 ก็ถ้าพี่ถูกใจชอบสามารถซื้อกับเขาได้เลยนะครับไม่ต้องแคปมาให้ผมดูว่าร้านนู้นขายเท่านี้เองนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับ มันร้านใครร้านมันนะครับ การทำงานก็ต่างกันนะครับ ผมก็กลัวเรื่องเดียวฮะกลัวเรื่องเวลาลูกค้าซื้อเครื่องในราคาถูกเนี่ย นะครับ พอใช้ไปได้ระยะหนึ่งแล้วมันมีปัญหา มันก็จะกลับมาสู่เรื่องเดิมก็คือว่ากูบอกมึงแล้วอย่าเล่นเลยญี่ปุ่นมือสองเครื่องมือสองมันเป็นอย่างนี้แหละนะครับมันจะวนมาอีหลอบนี้นะครับ ก็พิจารณาด้วยนะครับการที่พี่ควักเงินซื้อแต่ละที่แต่ละเครื่องเนี่ย ถ้าซื้อในราคาต่ำ ถ้าเกิดมันใช้ได้ไม่นานเราก็ต้องเข้าใจในสิ่งที่เราเลือก นั้นๆด้วยนะครับบางทีโชคดีหน่อยก็ซื้อต่ำใช้ได้นานๆก็มีแต่มันเปอร์เซ็นต์มันน้อยเปอร์เซ็นต์มันน้อยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเวลา อย่างของเราเนี่ยมันขายในราคาที่ 3,800 มั่ง 3,500 มั่ง 4,000 กว่ามั่งยัน 9,500 ถึง 411 นะครับแต่เราดูแลท่านได้และเรามั่นใจสินค้าเราว่าของพี่ใช้ไป แล้วใช้ยาวแน่นอนเพราะเราทำการเช็คให้ทุกจุดแล้วนะครับ ผ่านมาตรฐานของพวกเราหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ <coughs> เพื่อนๆเวลาไปใช้ เพื่อนข้างบ้านเขาจะได้ไม่ต้องมาดูถูกเราว่าเฮ้ยซื้อเครื่องอะไรมาเราตัดโชว์ได้เลยยาวๆเลยอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นนะครับเพราะนั้น ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตังพี่ซื้อที่ไหนได้หมดเลยแต่ขอเรื่องเดียวคือ อย่าไปเอารูปร้านนั้นร้านนี้แล้วมาเทียบกับเราไม่เอานะครับเราทำงานไม่เหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าเราดีแต่เรา ทำเครื่องเรามาโดยตลอดเนี่ยระยะเวลาที่เราทำงานเนี่ยนะครับเรา ใส่อะไรของแท้ให้ทั้งหมดบางอย่าง อย่างซีลอย่างลูกปืนเนี่ยแล้วก็อะไรส่วนประกอบนอกก็ใช้ของมาเทนทั้งหมดนะครับเพราะว่าต้นทุนเราสูงกว่าแค่นั้นเองนะครับ เอาเป็นว่าทรัพย์ศิริไม่เคยมักง่ายครับในการทำเครื่องส่งลูกค้าเรามองถึงสตังค์ที่ลูกค้าจ่ายเรามา 3,800 ของแต่ละคนมีมูลค่าไม่เท่ากัน ผมคือเด็กบ้านนอกผมรู้ว่าเงิน 3,800 หายากขนาดไหนเพราะนั้นเราจะทำเครื่องโดยการที่เราตั้งใจทำแล้วก็ใส่ใจมันลงไปใส่ความสำคัญลงไปให้มันคุ้มกับเงิน 3,800 ที่พี่จ่ายเรามาเพราะฉะนั้นพี่เลือกช็อปได้ตามอัธยาศัยนะครับ คลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ